โอเคมาแล้วนะคะ ตอน test นี่ทุกอย่างจะราบรื่นนะคะ พอถึงเวลาจริงนี่ โอเค ชีวิตก็ต้องเป็นอย่างนี้นะคะ มีอุปสรรคบ้างเนาะ ขอบคุณค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะ โอนะคะพยาบาลวิชาชีพนะคะ ได้ เรียกว่าได้รับโอกาสเนาะให้มาแบ่งปันเรื่องแป้งไม่ใช่ผู้ร้ายกินให้เป็นลดน้ำหนักได้ดี นะคะ ตัวโอเนี่ยหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะคะ ว่าโอเนี่ยเคยหนัก 60-80 โลมาก่อนเนาะตัวโอก็คือจบพยาบาลนะคะ ก็คือจบพยาบาลสายจากวิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะคะ แล้วก็จบ ปริญญาโทนะคะ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ก็ปัจจุบันเนาะก็มาเป็นหนึ่งในทีมบุคลากรทางการแพทย์ของ bizfit นะคะ ก็ดีใจนะคะที่จะได้ให้ความรู้กับทุกๆคนวันนี้นะคะ หลายคนนะคะคงจะแบบรู้สึกว่าการลดน้ำหนักเนี่ย การไม่กินข้าวหรือกำลังไดเอทอยู่เนี่ย คือเวลาเราจะลดน้ำหนักอย่างแรกเลยคือที่เราคิดคืออะไรคะคืออดข้าวถูกไหมคะ ใครเคยใช้วิธีนี้นะคะ กด111มาหน่อยค่ะเนาะ โอ้เชื่อว่าหลายคนนะคะ รวมทั้งตัวโอเองด้วยเนาะก็มันก็เป็นความเชื่อของคนที่จะลดน้ำหนักอะค่ะ เพราะเราอะเหมือนเส้นผมบังภูเขานั่นแหละค่ะเนาะซึ่งวันนี้ค่ะ คืออย่างที่บอกอะค่ะ หลายคนกลัวการกินแป้ง กินข้าว กินผลไม้ เชื่อว่ากินแล้วมันจะทำให้อ้วนถูกไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคาร์โบไฮเดรตเนี่ยคือหนึ่งในสารอาหารหลักที่ให้พลังงานกับร่างกาย เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลกลูโคสแล้วก็เอาไปใช้ในการทำงานไม่ว่าจะออกกำลังกายหรือกิจกรรมต่างๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อะไรที่กินมากไปก็ไม่ดี ไม่ใช่เฉพาะแต่คาร์โบไฮเดรตนะคะ ทุกอย่างนะคะ กินมากเกินไปก็ไม่ดี อย่างน้ำเปล่าอะค่ะ กินมากเกินไปยังไม่ดีเลยใช่ไหมคะ ประโยชน์ของคาร์โบไฮเดรตเนาะหนึ่งแหละคือการให้พลังงาน ให้เรามีเรี่ยวแรงให้เราสดชื่นเนาะเชื่อไหมว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมีส่วนในช่วยเผาผลาญไขมันเนาะแล้วก็เป็นอาหารของเซลล์หรือเนื้อเยื่อในสมอง กระตุ้นการทำงานของลำไส้แล้วเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของตับที่สำคัญนะคะ ก็คือยังช่วยป้องกันโรคแล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้ด้วยเนาะ แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะ อย่างที่บอกอะไรมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีก็ต้องอยู่ในทางสายกลางนะคะ การที่ไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลยเนี่ยก็คือจะทำให้เกิด yoyo effect yoyo effect นะคะ แล้วก็ ร่างกายเนี่ยขาดเส้นใยมีปัญหาต่อการขับถ่าย ความจำไม่ดีหลงลืมง่าย อารมณ์แปรปรวน เหนื่อยล้าอ่อนเพลียนะคะ สังเกตถ้าวันไหนช่วงไหนนะคะ ที่เราอดข้าวเราจะรู้สึกว่าสมองเราเนี่ยมันจะเบลอคิดอะไรไม่ค่อยออก ไม่ค่อยสดชื่น แล้วก็จะหงุดหงิดโมโหง่าย นั่นคืออาการที่น้ำตาลต่ำหรือว่าขาดคาร์โบไฮเดรตเนาะ ทีนี้ ถ้าเราได้รับคาร์โบไฮเดรตไม่เพียงพออีกร่างกายเนี่ยคือ คือมันไม่พอไงก็ต้องไปหาที่อื่นมาใช้ร่างกายก็คือจะไปดึงโปรตีนนะคะมาใช้เนาะมันจะเกิดการสลายของกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อหายนะคะก็เผาผลาญลดลงสมรรถภาพร่างกายลดลง ทุกคนเป็นไหมคือแบบเหมือนชั่ง body scan แล้วเรารู้สึกว่า กล้ามเนื้อหายเพราะอะไรบางทีอาจจะเพราะว่าแบบกินคาร์โบไฮเดรตน้อยเกินไปก็ได้เหมือนเราอยากทำไมเราต้องส่งการบ้านให้โค้ชคะคือส่งการบ้านให้โค้ชเพื่อดูว่าเรากินแป้งน้อยไปหรือเปล่า เขาไม่ได้กลัวกินเยอะนะคะเขากลัวอาจจะกลัวกินน้อยเกินไปเนาะ ทีนี้มาดูนะคะว่าแล้วกินเท่าไหร่ถึงจะพอ กินเท่าไหร่ถึงจะพอมันก็ต้องคำนวณจากอายุเพศสุขภาพอาชีพแล้วก็กิจกรรมในแต่ละวันเนาะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะเราควรกินคาร์โบไฮเดรตประมาณครึ่งหนึ่งของพลังงานทั้งหมดที่เราต้องการใช้อ่ะประมาณวันหนึ่งอ่ะพันเราคำนวณเนาะอาจจะ1,300 ถึง 2,000แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันก็คือขึ้นอยู่กับกิจกรรมของร่างกายเราด้วยนะคะเนาะแล้วก็จะมีการศึกษาเยอะมากเลยสำหรับคนที่แบบ เหมือนกินอาหารอย่างเงี้ยค่ะคนที่กินอาหารโปรตีนสูงๆเนาะจะมีความเสี่ยง 90% ที่จะอ้วนขึ้น อย่างใครที่เป็นสายคีโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเป็นสายคีโตเนี่ย ก็คือช่วงต้นเนี่ยไม่กินแป้งใช่ไหมคะน้ำหนักก็จะลดลงดีนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็คืออาจจะเกิดการโยโย่เกิดขึ้นได้เนาะและที่สำคัญนะ มัน จะโยโย่กลับมามากกว่าน้ำหนักก่อนตั้งต้นซะอีกนะคะเนาะ ทีนี้มาดูนะคะเขาบอกว่าการกินอาหารเนี่ยประเภทคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันไม่ได้ทำให้อ้วนในทันทีเนาะมันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงเป็นไขมันเพราะว่าคือมันไม่ได้กินปุ๊บอ้วนปั๊บเนาะมันจะเกิดการสะสมการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดไม่ได้เร็วเนาะฉะนั้นวันนี้ค่ะคือการกินให้ถูกการเลือกกินคาร์โบไฮเดรตที่ถูกเนี่ยแหละเป็นการช่วยลดน้ำหนักที่ดีที่สุดเนาะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันไม่ใช่ในรูปของแป้งอย่างเดียวมันคือในรูปของน้ำตาลด้วยเนาะมีผลต่อการทำงานของระบบประสาทต่างๆของร่างกายด้วยสังเกตว่าเวลาเราอดอาหารนานๆอย่างที่บอกอะค่ะ เวลาน้ำตาลในเลือดต่ำสมองก็จะเบลอคิดอะไรได้ช้าลงร่างกายก็จะสั่งการได้ช้าลงจะอ่อนเพลียเหนื่อยล้าเพิ่มมากขึ้นหงุดหงิดงุนง่านนะคะเหมือนบางคนที่ติดน้ำหวานหรือติดกาแฟเวลาไม่ได้กินอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้สึกหงุดหงิดเนาะ ทีนี้เราจะเลือกคาร์โบไฮเดรตยังไงให้มันดีต่อสุขภาพ อันนี้ต้องจำเลยนะคะ ก็คือเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะ เลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง ลดอาหารที่มีไขมัน แล้วก็ลดอาหารที่มีรสเค็มเนาะ คาร์โบไฮเดรตเราแบ่งเป็น2อย่างก็คือเชิงเดี่ยวกับเชิงซ้อน เชิงเดี่ยวเนี่ยมันจะดูดซึมได้เร็ว กินไปปุ๊บก็จะหิวปั๊บ อย่างเช่นอะไรคะ อย่างเช่นผักผลไม้ ข้าวขัดขาวพวกนี้ค่ะ ขนมน้ำหวาน น้ำผึ้งน้ำตาล แต่คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนี่ย คือมันจะทำให้การดูดซึมเนี่ยค่อยๆดูดซึม ทำให้น้ำตาลไม่พุ่งสูง จะทำให้เราเนี่ยอิ่มนานเนาะ แล้วก็มีไฟเบอร์สูงอีกด้วยนะคะ แล้วก็ดีต่อการขับถ่ายเนาะ ทีนี้ฉะนั้นเราก็ถ้าจะลดน้ำหนักให้ได้ผลดีหุ่นเปลี่ยนเร็ว แนะนำเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่นอะไรคะ เช่นผักผลไม้สดเนาะ ซึ่งอันเนี้ยมีวิตามินเกลือแร่ไฟเบอร์ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วย แล้วก็พวกข้าวไม่ขัดสี ก็คือข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือพวกนี้ หลายคนมีคำถามว่าแล้วข้าวไรซ์เบอร์รี่ล่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเป็นข้าวขัดสีนะคะ แต่ว่า ตัวของข้าวเองอ่ะเขาเป็นสีดำ ฉะนั้นถ้าเลือกได้นะคะ ก็คือเลือกเป็นข้าวกล้องหรือข้าวซ้อมมือจะดีกว่า เพราะให้คุณค่าสารอาหารสูงกว่าเนาะ แล้วก็ไฟเบอร์ก็ไม่ได้หายไปไหน เพราะว่าเขาขัดแต่เปลือกออก แต่กากใยยังอยู่เนาะ แล้วก็ถั่วชนิดต่างๆเนี้ยค่ะ ถั่วชนิดต่างๆ ก็พวกเนี้ยก็คือมีไขมันแต่เป็นไขมันต่ำ แต่ว่าจะมีพวกโพแทสเซียมธาตุเหล็กเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มันยังเป็นแหล่งของโปรตีนอีกด้วยนะคะเนาะ ทีนี้มาดูนะคะว่าเห็นภาพง่ายๆ คาร์โบไฮเดรตที่เรารู้จักเชิงเดี่ยวคืออะไร คือขนมค่ะ คือแป้ง คือข้าวขาว ขนมปังขาวพวกเนี้ย เบเกอรี่ น้ำตาลทรายขาว ขนมที่มันแปรรูปออกมา เชิงซ้อนก็เช่นอะไรที่มันแข็งๆอ่ะ ข้าวกล้องอย่างเงี้ยค่ะ แต่ข้าวกล้องในร้านสะดวกซื้ออะทำไมมันถึงนุ่ม จริงๆอ่ะเป็นข้าวกล้องจริงนะคะ แต่ว่าเวลาหุงเนี่ยเขาใส่น้ำมันลงไปเนาะ เพื่อเขาใส่น้ำมันพืชนี่แหละค่ะลงไปเนาะ เพื่อให้ข้าวเนี่ยมันนุ่มนะคะ ฉะนั้นเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงเนาะ ก็คือควรหุงเองหรือว่าไปซื้อร้านที่ไม่ผ่าน ไม่ผ่านร้านสะดวกซื้อจะดีกว่าเนาะ ธัญพืชที่ไม่ผ่านการแปรรูปนะคะ ธัญพืชก็เช่นอะไร เช่นถั่ว ลูกเดือย ถั่วแดง ถั่วดำอะไรพวกนี้นะคะเนาะ ขนมปังธัญพืชอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ผักผลไม้เนาะ เนี่ยอย่างที่เปรียบเทียบให้ดูนะคะก็จะประมาณนี้นะคะธัญพืชไม่ขัดสีเนี่ยถั่วก็คือควรกินทั้งเปลือกถั่วเหลืองถั่วซีกถั่วเขียวอะไรพวกนี้เนาะมันจะช่วยควบคุมความหิวได้ดีเนาะแล้วก็ที่สำคัญจะทำให้ขับถ่ายได้ดีด้วย แล้วก็อาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำก็คืออาหารที่ไม่หวานมากเช่นอะไรคะผักถั่วธัญพืช เห็ดทุกชนิดเนาะที่มัน รสที่มันไม่ค่อยหวานนะคะ อย่าง หลายคนอาจจะเคยกินสับปะรดเพื่อลดน้ำหนักใครเคยกินบ้าง กด11มาหน่อยนะคะอยากจะบอกว่าค่าดัชนีน้ำตาลของสับปะรดเนี่ยรองมาจากทุเรียนนะคะ หวานพอๆกันเลยนะคะแต่ทุกคนกินเข้าไปเฮ้ยมันเป็นรสเปรี้ยวคิดว่ากินรสเปรี้ยวจะช่วยลดน้ำหนักได้อันนี้ไม่ได้นะคะเนาะแล้วก็เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงที่เนี่ยก็คือควรหลีกเลี่ยงเลยก็เช่นน้ำผลไม้นะคะผลไม้เราควรกินเป็นลูกไม่ควรเป็นกินน้ำสกัด แม้จะสกัดทั้งกากก็ตามเพราะเรากินผลไม้เพื่อต้องการกากใยแล้วก็วิตามินใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไปสกัดกินทั้งกากอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเนาะและสิ่งที่ได้คือน้ำตาลมากกว่าวิตามินแล้วก็เกลือแร่แล้วก็พวกนมเปรี้ยวนะคะยาคูอะไรพวกนี้น้ำตาลสูงหมดเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งวันเนี่ยเราไม่ควรกินน้ำตาลเกิน6ช้อนชาเนาะ ก็น้ำเปล่าดีที่สุดนะคะ อาหารที่มีไขมันอิ่มตัวเช่นไขมันทานไขเนยปาล์มก็พวกคุกกี้เบเกอรี่ทั้งหลายเนาะ ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะให้เป็นไขมันที่ไม่อิ่มตัวก็ ถ้าใครแบบหาน้ำมันมะกอกน้ำมันดอกทานตะวันไม่ได้ก็คือใช้ให้มันน้อยลงคือผัดกับน้ำหรือสเปรย์นะสเปรย์เอาก็ได้นะคะเนาะ อาหารที่มีรสเค็มหรือมีโซเดียม แฝงอยู่เนาะก็วันหนึ่งก็คือไม่ควรเกิน1ช้อนชาพวกนี้คือทำให้ตัวบวม อันเนี้ยบวมเร็วกว่ากินไขมันอีกนะกินวันนี้กินเย็นนี้เย็นนี้กินส้มตำกินอาหารโซเดียมสูงพรุ่งนี้เช้านะแหวนถอดไม่ออกเลยตัวบวมแน่นอนเนาะก็นั่นแหละค่ะก็มีความเสี่ยง ในการเกิดโรคสโตรกเนาะก็คือโรคหลอดเลือดสมองนั่นเอง แล้วก็พวกอาหารแปรรูปทั้งหลายนะคะเช่นอะไรคะไส้กรอกลูกชิ้นหมูยอหมูหยองพวกนี้นะคะคือ ไม่ได้ ให้งดนะคะก็คือนานๆกินทีได้แต่ช่วงลดน้ำหนักอะถ้าอยากได้ผลดีนะคะควรลดเลยค่ะควรเลี่ยงอาหารพวกนี้ไปเลยเนาะฉะนั้นวันนี้ค่ะอยากจะบอกว่า คือเราไม่ควรงด แต่เราควรเลือกค่ะ เลือกเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนาะก็ข้าวโพดก็ได้ มันก็ได้นะคะฟักทองก็ได้เนาะก็1ทัพพีอะ1ทัพพีนะคือจะบอกว่า1ทัพพีของข้าวขาวกับ1ทัพพีของ ข้าวกล้องนะคะให้พลังงานไม่ต่างกันก็คือ80กิโลแคลอรี่เท่ากันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่มันต่างกันก็คือเรื่องของการอิ่มนานการดูดซึมของน้ำตาลกากใยพวกนี้เนาะถ้าใครอยากจะลดน้ำหนักได้ดีหุ่นเปลี่ยนเร็วแนะนำกินเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนแนะนำหลีกเลี่ยงอาหารที่น้ำตาลสูงผลไม้ที่น้ำตาลสูง ผลไม้ที่น้ำตาลสูงดูง่ายๆค่ะอะไรที่เนื้อนิ่มฉ่ำหวาน กัดเข้าไปแล้วมันนุ่มฉ่ำหวานนะคะอันนั้นน้ำตาลสูง อย่างเช่นมะม่วง มะละกอสุกอะไรพวกนี้นะคะโอชอบเปรียบเทียบเสมอนะคะมะละกอ มะม่วงลูกนึงเนาะตอนดิบใช่ไหมคะมันก็จะแข็งๆถูกไหม เราเอามีดหั่นเข้าไปมันก็จะเป็นแป้งขาวๆที่มีดใช่ไหมแต่ถ้าเรายังไม่กินมะม่วงลูกนั้นเราบ่มมะม่วงลูกนั้นก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาล แล้วก็ค่าความหวานก็สูงขึ้นกินเข้าไปร่างกายใช้ไม่หมดก็สะสมเป็นไขมันหลายคนรู้สึกว่าผลไม้ไม่เห็นมันเลยมันไม่ใช่น้ำมันหรือเปล่ามันไม่ได้สะสมเป็นไขมันหรือเปล่าเป็นนะคะก็คือร่างกายเนี่ยมันจะเปลี่ยนสะสมในรูปของไขมันซึ่งมันจะไปสะสมที่พุงที่ก้นที่ต้นขาก่อนเนาะ วันนี้มีใครมีคำถามไหมคะ